นักวิเคราะห์เดี๋ยวมาพูดคุยกันทั้งเชิงเทคนิคและเชิงพื้นฐานครับแต่ก่อนอื่นครับเรามาดูหนึ่งสินทรัพย์นั่นก็คือทองคำนั่นเองครับเมื่อวานมีตัวเลขสหรัฐออกมา GDP ปรากฏว่าขยายตัวนะครับมีการปรับตัวลดลงมากกว่าคาดถึงประมาณ 1% ด้วยกันแต่ก็ไม่ได้หนุนทองคำเท่าไหร่นักหลังจากภาพทางเทคนิคเรียกได้ว่าเสียไปพอสมควรนะครับทำอย่างไรกันดีกับบ่ายวันนี้มาตรวจสอบพร้อมกันครับผ่านทางช่วง Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 026879999
พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณวรุตรุ่งขำครับนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures ครับคุณวรุตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพัชดลครับ
ครับประเมินยังไงดีครับดูทองคำข่าวลบของสหรัฐก็ไม่ได้ทำให้เกิดแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างมีนัยยะเหมือนกันเงินบาทก็อ่อนนะครับกดดันต่อเนื่องกันเลยทีเดียวทำยังไงกันดีครับ
ครับ ตัวราคาทองคำครับเห็นค่อนข้างชัดนะครับว่าหลังจากที่มีการย่อตัวลงมาค่อนข้างแรง
ครับผม
ก็ในส่วนของแรงขายเนี่ยเริ่มชะลอลง แต่ว่าในส่วนของแรงซื้อยัง การ rebound ยังไม่มากนักนะครับแม้ว่าวันนี้กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งสุดท้ายของ GDP ไตรมาส 1หดตัวเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีนะครับลบไป 1% จากคาดการลบ 0.6 และครั้งก่อนเนี่ยบวก 0.1 นะครับก็ไม่ทำให้ตัวราคาทองคำ rebound หรือดีดตัวขึ้นได้แรงมากนักการดีดตัวเนี่ยก็ยังไม่ผ่านตัวระดับ 1260 นะครับแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยตัวราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดแต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยถ้าดูในส่วนของระดับต่ำสุดถือว่ายังค่อนข้างดีครับ
ครับผม
วันนี้ลงไปโล 1251 วันนี้โลเพียงแค่ระดับ 1,255 56 เท่านั้นนะครับถ้าอย่างไรแล้วเนี่ยการย่อตัวของราคาทองคำยังไม่ทำระดับต่ำสุดใหม่ในระดับ 1251 โอกาสที่จะขยับขึ้นนะครับถ้าผ่านระดับ 1260 ขึ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบระดับ 1,266 ถึง 1,277 นะครับ
อืมครับผม
การบิดตัวขึ้นในระยะสั้นของทองคำเนี่ยยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังครับหากการขยับขึ้นยังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือโซนระดับ 1,277 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เรายังมองว่าเป็นลักษณะของการ rebound ระยะสั้นหรือการเด้งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้แล้วก็เทรน เห็นค่อนข้างชัดว่า เป็นลักษณะของเทรนขาลงนะครับก็ประกอบกับเงินบาทค่อนข้างอ่อนด้วยดังนั้นเนี่ยคิดว่าการขยับขึ้นของราคาทองคำ
ครับผม
แนะนำว่าอาจจะเสี่ยงเปิดสถานะขายในระดับโซน 1266 1267 นะครับแล้วก็ไปตั้งจุดตัดขาดทุนหากยืนเหนือระดับ 1,277 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ครับ
ครับผมก็คือกลยุทธ์ในช่วงนี้เป็นการเปิด short position ตามที่มีการ rebound กลับขึ้นไปแต่ถ้าสมมติ rebound ขึ้นไปไม่แกร่งพอก็คือเปิด short สวนลงมาเพื่อทำกำไรนะครับ
ใช่ครับยังเป็นแนะนำในลักษณะดังกล่าวหรือว่าถ้าเกิดแรงขายมากจริงๆนะครับจึงกดราคาหลุดในส่วนของโซนระดับ
ครับผม
1,247 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยก็สามารถเปิดสถานะขายตามได้นะครับโดยยังมีเป้าหมายทำกำไรหรือปิดสถานะตั้งแต่โซนระดับ 1,240 ถึงระดับ 1,230 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นในส่วนของลักษณะของขายตามเนี่ยหากราคากลับขึ้นยืนเหนือระดับ
ครับผม
1255 ได้ก็จะตัดขาดทุนเพื่อไปรอขายที่กรอบด้านบนจะปลอดภัยกว่าครับ
ครับผมคุณวรุตครับทางด้านของแนวต้านแรกครับที่เป็นจังหวะในการเปิด short position ระหว่างวันมี high เกิดขึ้นประมาณ 1,260 ถ้าวันนี้ขึ้นไปทดสอบโซนดังกล่าวแล้วไม่ผ่านก็คือ short ไปวันนี้แนะนำไหมครับ
ครับ ถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับยังแนะนำว่า สามารถทยอยเปิดสถานะขายได้ตั้งแต่โซนระดับ
อืมครับผม
1260 ขึ้นไปนะครับตั้งแต่
ครับ
60 หรือ 67 66 ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเปิดขายได้แต่ว่ายังไม่ได้นำให้เปิดขายมากนักนะครับแต่ว่าถ้ารับความเสี่ยงหรือว่ามีเงินลงทุนไม่มาก
ครับผม
พอสำหรับการดีดตัวขึ้นเพราะว่าเรายังมองว่าในระยะสั้นเนี่ยถ้ายังไม่มีการทำนิวโรหรือสร้างระดับต่ำสุดใหม่เนี่ยสักวันก่อนหน้าเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการ
ครับ
rebound ได้ในระยะสั้นนะครับ
อืม ครับผม
ประกอบกับเนี่ยถ้ามาดูในส่วนของปัจจัยพื้นฐานสถานการณ์ทาง รัสเซียหรือว่ายูเครนเนี่ยก็ไม่ได้สงบอย่างไรฝ่ายคาดการณ์นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็ยังมีการรายงานว่าในส่วนของกลุ่มกบฏเนี่ยมีการยิงในส่วนของเฮลิคอปเตอร์ของทหารของรัสเซีย ตกลงมาอีก2ลำนะครับแล้วก็จะทางรัสเซียเนี่ยมีการไปตกลงกับคาซัคสถานเบลารุสรวมตัวกันเป็นสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซียนนะครับซึ่งเลียนแบบในลักษณะของสหภาพยุโรปนะครับก็เป็นการแก้ต่างในส่วนของการมาตรการการคว่ำบาตรโดดเดี่ยวรัสเซียนะครับซึ่งหลายประเทศก็มองว่าการ
ครับผม
ส่งสัญญาณดังกล่าวของรัสเซียเนี่ยก็แสดงถึงความแข็งแกร่งแล้วก็ลักษณะของการต่อยอดทางด้านเศรษฐกิจครับก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังเป็นปัจจัยที่ยังต้องจับตาและก็หนุนในส่วนของราคาทองคำอยู่ครับ
ครับผมนั่นคือภาพของทองคำนะครับกลยุทธ์ก็คือเปิด short แต่ว่าเป็นจังหวะ rebound แล้วก็คุม stop loss นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดู SET50 M14 กันเล็กน้อยครับคุณวรุตวันนี้เช้าวันนี้ก็ขึ้นไปทดสอบจุดวัดใจกันอีกแล้วประมาณ 954 จุดมองไงกับซีรีส์ M14 ครับ
ครับตัว S50M14 ครับถือว่าแรงซื้อค่อนข้างดีครับแต่ว่ายังคงต้องจับตาในส่วนของกรอบและก็แนวต้านสำคัญที่ระดับ 955 นะครับว่าจะสามารถผ่านหรือขึ้นไปยืนได้หรือเปล่านะครับในระยะสั้นเนี่ยปิดในช่วงแรกสามารถยืนเหนือระดับ 950 ได้แต่ว่าภาคบ่ายจะต้องจับตาครับว่าการขยับขึ้นหรือการทรงตัวยังอยู่เหนือระดับ 950 ได้หรือเปล่าถ้ายืนได้จริงๆเนี่ย สามารถสถานที่สามารถต่อได้นะครับเพื่อไปรอปิดสถานะทำกำไรถ้าไม่ผ่าน 955 แต่ว่าถ้าเกิดผ่านระดับ 955 จุดได้เนี่ยแนวโน้มหรือมุมมองจะเป็นบวกมากขึ้นถ้ายังไม่ผ่านจะมองว่าเป็นแค่เทคนิคอลหรือการดีดตัวขึ้นนะครับ
ครับผม
ก็ในส่วนของการขายก็ชะลอในส่วนของการขายไปที่ระดับ 965 ถึง 967 ได้ครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับนี่คือมุมมองการลงทุนในทองคำนะครับสำหรับการลงทุนช่วงนี้สรุปกลยุทธ์กันเล็กน้อยนะครับหากอิงตามราคาของ Gold Spot นะครับช่วงนี้คำแนะนำจาก YLG เนื่องจากสัญญาณเทคนิคไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับมีการปรับตัวลงทิ้งเป็นแท่งแดงติดต่อกัน 3 วันโอกาสในการปรับตัวลดลงเพิ่มเติมอาจจะมีในจังหวะที่มีการ rebound สั้นๆตรงนี้กลยุทธ์นะครับเป็นขาฝั่ง short ครับใช้เมื่อจังหวะมีการ rebound ดีดตัวขึ้นไปนะครับเดี๋ยวมาดูกราฟกันเล็กน้อยครับสำหรับแนวต้านสั้นๆนะครับให้ไว้เป็น high เดิมที่เกิดขึ้นวันนี้ครับคุณผู้ชมหากมีการขึ้นไปทดสอบแล้วไม่ผ่านอาจจะเป็นจังหวะในการเปิด short position สวนลงมาสำหรับคุณผู้ชมที่รับความเสี่ยงได้หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือรอในการที่จะหลุด low เดิมไปประมาณตั้งแต่ 1,200 นะครับ47 ถึง 1,250 ตรงนี้นะครับหากมีการหลุดลงไปสัญญาณก็จะไม่ดีเช่นเดียวกันเป็นจังหวะในการเปิด follow short นะครับคุม stop loss ครับเป็นแนวต้านใหญ่ตรงนี้เลยครับ 1,277 เหรียญกลับไปยืนได้ต้องตัดขาดทุนหากมีการเปิด short position ในการเล่นจังหวะตลาดขาลงแบบนี้นะครับนี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นในตลาดทองคำและกลยุทธ์ดังกล่าวนะครับเดี๋ยวมาดูกันตลาดหุ้นไทยกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชม